คุณผู้ชมครับมาอยู่กันต่อครับและนี่คือรายการไอ้ยะหน้าเมาส์ครับผมต้องบอกว่าคลิปไหนดีคลิปไหนเด็ดคลิปไหนอยู่ในกระแสครับเราจะนำมาส่งมอบผู้ชมได้ชมกันแบบนี้ถึงบ้านพร้อมกับมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนที่อยู่ในคลิปนั้นนะฮะผมบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วทุกวันทุกวินาทีทุกนาทีของโลกใบนี้ครับมักจะมีคนเนี่ยนะครับต้องอัดวิดีโอไว้นะฮะตลอดเวลาครับผมและคลิปเหล่านั้นแหละครับผมเราก็จะนำหยิบขึ้นมานั่นเองฮะ วันนี้ครับผู้ชมครับและช่วงนี้ด้วยฮะเราจะไปที่หยุนหนานด้วยฮะไปประเทศจีนครับไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องราวไปดูกันอีกหนึ่งคลิปครับที่คนธรรมดาทำไม่ได้แน่นอนฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเราเนี่ยเกิดเป็นคนเนี่ยทานอะไรแข็งๆหน่อยผมว่ามันโอ้โหมันก็เจ็บคอมากคุณผู้ชมฮะแต่มีผู้ชายคนนี้ครับที่เขาชื่อว่าหลงเนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณหลงเนี่ยนะครับเขากินอะไรเป็นอาหารรู้ไหมฮะไอ้หยาเขากินตะปูเป็นอาหารครับกินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆอายุ 17 ปีนี่นะฮะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆประมาณอายุประมาณสักวัยรุ่น17 ปีเนี่ยนะฮะมีคนคนหนึ่งนี่แหละครับเคยสอนคุณหลงทานตะปูครับและนอกจากตะปูเนี่ยนะฮะยานทานกระเบื้องเศษแก้วต่างๆกินแบบนี้มาหลายสิบปีจนกระทั่งตอนนี้อายุ 40 กว่าเข้าไปแล้วเราไปดูดูครับนะว่าคุณหลงหน้าตาเป็นยังไงและเขาโชว์การกินตะปูกินเหล็กกินอ้อยทุกอย่างด้วย ชมดูครับ เจ็บคอแทน
Meet Long Yunsheng, a man from China with a penchant for iron nails. Apart from Long doesn't collect the iron nails, he eats them. Yes, you heard correctly. Long easily swallows several nails with a length of 3 to 5 centimetres. Washing them down with a cup of water, Long stuns everyone around him as he eats the nails with ease. Long said he developed the unbelievable habit of swallowing nails after he learned it from others about 32 years ago.
I was 17 or 18 years old. I was not sure that the man who can do this was willing to teach me. If a teacher likes you, he teaches you. If not, he refuses to teach you.
Despite being able to add glass, ceramics and tiles to his weekly food shop list, Long is said to be in good health.
โอ้โหคุณผู้ชมมาโอ้โหกินก็ไม่ได้ขนาดนั้นคุณผู้ชมแต่สังเกตไหมฮะว่าตอนกินเนี่ยนะฮะมันก็ยังเข้าไปตรงๆยังพอโอเคได้แล้วบางโชว์เนี่ยก็มีการใช้น้ำเนี่ยกวกๆให้มันลงไปสบายๆไอ้ตอนออกมันออกยังไงวะเพราะจริงๆแล้วมันไม่น่าจะย่อยได้นะคุณผู้ชมนะฮะแต่นิดนึงคุณผู้ชมฮะใครก็ตามเห็นแบบนี้แล้วห้ามลอกเลียนแบบครับเพราะว่า มันจะเกิดแบบนี้ได้เฉพาะกับอวัยวะส่วนตัวนะฮะของคนบางคนเท่านั้นเพราะแพทย์ออกมาบอกแล้วนะฮะว่าไม่แน่นะฮะข้างในเนี่ยมันอาจจะมีรอยบาดทางด้านของลำไส้แล้วสุดท้ายอาจจะเสียชีวิตก็เป็นไปได้ระวังกันนิดนึงทานข้าวดีแล้วฮะอย่าทานเหล็กเลยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับคำศัพท์นะครับที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกไปครับว่าผู้ชายคนนี้เขาทานตะปู คำว่าตะปูครับก็คือคำว่าติงนั่นเองครับติงคำเดียวนะติง นี่นะฮะ D-I-G ติ้งที่แปลว่าตะปู ตาปู และเวลาเขาทานเข้าไปครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่ารสชาติเนี่ยมันน่าจะเป็นแล่มเป็นแล่มนะผมว่านะฮะคำว่ารสหรือว่าคำว่ารสชาติเนี่ยคุณผู้ชมฮะภาษาจีนเรียกว่าเว่ยหรือว่าเว่ยเต้าเว่ยก็ได้ฮะคำเดียวเว่ย เว่ย รสชาติ รสชาติ และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเขาเนี่ยนะฮะ พอทานเข้าไปเสร็จปุ๊บบางครั้งบางโชว์เนี่ยมันต้องใช้น้ำมันจะไม่มีอาการเคี้ยวแต่เขาก็สามารถที่จะเคี้ยวนะฮะทางด้านของกระเบื้องได้ทางด้านของแก้วได้เคี้ยวแบบนี้คุณผู้ชมฮะเขาเรียกว่าจีเจ๋จีเจ๋นั่นเองครับ จีเจ๋ ที่แปลว่าเคี้ยวนั่นเองครับ เคี้ยว เอาละฮะอย่าลืมนะฮะใครก็ตามครับที่เกิดอาการหิวขึ้นมาฮะผมบอกว่าทานข้าวอร่อยสุดดีสุดแล้วก็เว่ยเต้า比较好吃คุณคิดว่าการช้อปปิ้งในตัวเมืองใหญ่ๆนั้นเนี่ยนะฮะจะปลอดภัยไหมล่ะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยถึงแม้ว่ารถลามันจะเยอะอยู่ก็ตามครับแต่ไม่ใช่สำหรับที่เมืองนี้ครับเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่ลอนดอนประเทศอังกฤษคุณผู้ชมครับเกิดที่ใจกลางเมืองลอนดอนก็ว่าได้ครับ ในร้านร้านหนึ่งนะฮะที่เป็นร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยแหละฮะโอ้โหใครจะไปรู้ล่ะครับว่าใจกลางเมืองแบบนี้มันจะมีสุดยอดแห่งผึ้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 งเยอะมากมาสร้างรังอยู่ที่หน้าร้านเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะแต่ที่สำคัญไม่อยู่เฉยๆด้วยอยู่แล้วดันไล่แขกเข้าไปอีกคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์มันเกิดที่ว่าเวลาใครก็ตามเนี่ยนะฮะเดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านนี้หรือแม้กระทั่งเข้าไปช้อปปิ้งในร้านนี้ก็ตามก็มักจะเจอกับเจ้าฝูงนะฮะเป็นฝูงผึ้งขนาดมหึมามันบินมาทีนึงเรียกว่าคุณนั้นไม่สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้เลยเห็นแต่ผึ้งอย่างเดียวฮะแต่สุดท้ายครับเขาก็บอกว่าโอ้โหเล่นโดนต่อยบวมกันไปหลายคนทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าผึ้งนี่นะฮะ มันจะเชิญแขกหรือมันจะไล่แขกกันแน่เราไปดูครับภาพเหตุการณ์นี้จะว่าตลกจะว่าฮาก็ฮาจะว่าสงสารในคนโดนต่อยก็น่าสงสารทีเดียวลองชมดูก่อนครับ
In all your excitement to get this, you haven't got perfume on, have you?
I
Yeah.
I will try and learn. Is that all right? Yeah, that's all I can say. Just down there, all they might want to do some. Do you want to ask this chap a few questions? Do you want to ask this chap a few questions?
Who are you from?
They would not love me.
โอ้โห เล่นมาทั้งฝูงขนาดนั้นเป็นผมนี่ผมก็ไม่เข้าร้านอีตอนนี้แน่นอนคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นครับแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าทางการเขาเนี่ยมีการเตรียมที่จะย้ายสุดยอดแห่งรังผึ้งนี่แหละครับไปอยู่ที่มหาวิหารนะครับมิสเวสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆตรงข้ามเนี่ยของแกเนี่ยนะฮะสุดท้ายครับเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะไปฆ่าผึ้งเหล่านี้ครับเพราะว่าเขาจะมีพวกคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งนี่นะฮะไปช่วยดูแลผึ้งเหล่านี้เป็นพิเศษนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีไปแต่พูดถึงวัฒนธรรมเนี่ยฮะอาจจะแตกต่างจากบ้านเราครับเพราะบางคนเขาก็เหมือนกับว่าโอ้โหถ้าผึ้งมาทำบ้านที่บ้านเราเนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากมันเหมือนจะสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้มันจะมีเงินทองไหลมาเทมาแต่สำหรับที่ลอนดอนคงจะไม่ใช่อย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะเอาละฮะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์ครับที่เกิดขึ้นนะฮะในคลิปนี้กันบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ฮะเราเห็นเจ้าฝูงผึ้งขนาดยักษ์ไปแล้วครับคำว่าฝูงผึ้งนี่นะฮะเขาเรียกว่ามี่เฟิงนั่นเองครับมี่เฟิงแบบนี้ฮะ มี่ เฟิง มี่เฟิง มี่เฟิงผมก็สาบกันมี่เฟิงไอ้นี่เสียงสี่มี่แล้วก็เฟิงเสียงหนึ่งนะฮะแปลว่าฝูง ผึ้ง เนี่ยนะฮะ คราวนี้เวลามันมาแบบนี้คุณผู้ชมฮะมันมาฝูงขนาดนี้ใครๆก็กลัวครับเพราะว่ามันมาอะไรฮะมันมาโจมตีเราโดยตรงนี่คุณผู้ชมฮะเรียกว่าต่อยทุกอนูทีเดียวฮะและที่สำคัญนะฮะใครก็ตามที่แพ้ผึ้งอาจจะตายได้ครับคำว่าโจมตีเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ากงจีครับกงจีกง จี จะบอกโจมตี แต่บางคนก็น่ากลัวมากทีเดียวคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผึ้งเนี่ยนะเข้ามาโกงจีเสร็จปุ๊บคนทำไงล่ะฮะคนนี่คงจะไม่ยืนอยู่เฉยๆแน่นอนครับมันต้องหลบหนีบางคนนี่นะถึงขั้นวิ่งเข้าไปในร้านสรุปออกมาได้เสื้อมา2ตัว <laughs> สงสัยคงจะเป็นกุศโลบายของทางร้านก็เป็นไปได้คุณผู้ชมฮะเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวออกไปนะ เจอผึ้งต่อยแน่ลองซื้อเสื้อดูดิคุมได้ด้วยอ๋อมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันคุณผู้ชมฮะคำว่าหลบหนีนะฮะภาษาจีนเขาเรียกว่าเถาเซิงเถาเซิง T A O เถาเซิง นี่แหละฮะเรียกว่าหลบหนี แต่ก็ไม่แน่คุณผู้ชมฮะมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าเทคนิคการขายของร้านนี้ก็เป็นไปได้ฮะถ้าเป็นผมเนี่ยนะผมอยากจะเอา แรด เอาตัวเฮียมาโอ้โหเอามาปล่อยหน้าบ้านเอาให้แบบว่าวิ่งกันกระจายไปสวนสัตว์ไปเลยน่าจะฮาดีเหมือนกัน <laughs> คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนจะพักกันตรงนี้สักครู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราครับช่วงหน้านี่นะฮะผมยังเหลืออีก2คลิปนั่นเองครับที่อยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะใครก็ตามไม่เคยดูคลิปมาก่อนเดี๋ยวชมกันได้ในช่วงหน้าสักครู่เดียว <laughs> กงจี